สวัสดีครับน้องมุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องมุกสวัสดีค่ะ
จ้ะ
มาติดตามน้องมุกครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นเนาะครับเป็นคลิปแรกเนาะครับน้องมุกเนาะ
จ้ะ
ครับผมสาวมุกตัวครับวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับฝันแนวไหนครับน้องมุก
ฝันว่าผีแม่ใหญ่มาดึงขาจ้ะ
ผีแม่ใหญ่มาดึงขา
จ้ะ มาบอกเลข
โอ้ มาบอกเลข
จ้ะ
อืมเพิ่นเสียไปโดนหรือเปล่าครับเนี่ย
โดนละจ้ะ
เพิ่นเคยมาบอกบ่ครับ
เคยจ้ะ
อืมถือบ่ล่ะครับบัดนี้
ถูกจ้ะ
ครับผมเอาเนาะครับเนาะแนวทางวันที่สิบหกมิถุนายนครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับ
จ้ะ
เพิ่นมาดึงขาเพิ่นว่าจังไดครับเพิ่นมาดึงขา
เพิ่นมาซี้บอก อั่น ป้ายบ้านเลขที่เลยจ้ะ
บ้านเลขที่เฮือนนี่
จ้ะ
ครับผมบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับบ้านเลขที่บ้าน
บ้านเลขที่ยี่สิบสามจ้ะ
บ้านเลขที่สองสาม
แม่นจ้ะ
ครับผมสองสามหมู่
หมู่หกจ้ะ
สองสามหมู่หกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะอืมจังไดอีกครับบัด
เพิ่นก็ซี้บอกบ้านเลขที่เพิ่นว่าคันถูกก็เฮ็ดบุญให้แหน่เด้อเพิ่นว่า
อืมเพิ่นเว้าแนวนี้เลย
จ้ะ
ครับ ดึงขาเลย
จ้ะ
เพิ่นบอกเลขบ่ครับ
บอกจ้ะ
เพิ่นบอกตัวใดครับ
บอกสองสามจ้ะ
สองสาม
ซี้ใส่ไป อั่น บ้านเลขที่เลยจ้ะ
สี่ใส่บ้านเลขที่เลย
จ้ะ
สองสามหมู่หกเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เบาออกมานำเลยครับสามตัวล่ะครับ
จ้ะ
เป็นตัวไหนครับ
ห้าสี่หกจ้ะ
ห้าสี่หก
มักส่วนตัวจ้ะ
อืม โอ้ตัวนี้มักส่วนตัว
ตัวนี้ แม่นจ้ะ
ครับผมมักส่วนตัวนี่เป็นห้าสี่หกเป็น
จ้ะ
ชอบของน้องมุกของเฮาเนาะครับเนาะ
จ้ะ
สองสามนี่เป็นเว้าออกจากปากเลย
แม่น
อายุเพิ่นจักปีครับเพิ่นเสียนี่
อายุเก้าสิบสี่จ้ะ
โอ้เก้าสิบสี่ปี
จ้ะ
อืมเอาก็ลองเบิ่งครับ หรือว่าสิสอบอายุของผียาอายุของน้องมุกจักปีล่ะครับ
สิบหกสี่สิบเจ็ดจ้ะ
สิบหกสี่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะแต่อายุของน้องมุกนี่คือสิบ่เกี่ยวครับน่าสิเป็นอายุผียาก็ได้หรือว่าบ้านเลขที่ครับ
จ้ะ
เลขสอบห้าสี่หกนี่เอามาได้ไสล่ะครับกาวะ
อั่น คิด อั่น นำแต่แม่ใหญ่บอกนำนี่ล่ะจ้ะ
โอ้คิดเอา
แล้วก็มักส่วนตัวนำจ้ะ
โอ้มักชื่นชอบครับอาก็บ่ถามน้องหลายเนาะครับเนาะเพิ่นให้แนวทางดีๆแล้วครับผมให้น้องไปพักผ่อนครับเอาถามหยังครับทีมงาน
จ้ะ
ค่ะบ่มีหยังละค่ะ
บ่มีหยังแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
ครับผมเอาสั้นๆเนาะครับ เอฟ ซี เป็นตัวเลขสั้นๆได้ใจความคันถามแม่นฝันเกี่ยวเลขสองสามหรือว่าห้าสี่หกแล้วก็อายุเก้าสิบหกปีเนาะ
จ้ะ
ครับผมคันถามมักสามตัวนี่สองสามหกก็ได้เพราะว่าเป็นบ้านเลขที่
จ้ะ
หมู่หกครับ
แม่นจ้ะ
ครับขอบคุณครับน้องมุกขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องมุกขอบคุณค่ะ
ครับผม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของน้องมุกค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นยาเนาะคะเนาะสี่ใส่บ้านเลขที่สองสามเลขมากนั่นห้าสี่หกอายุยานั่นอายุเก้าสิบหกปีค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องมุกเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างอะเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆป่ะครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ